อ่ะพี่สุดท้าย
พี่ตุ๊กกี้เป็นไงอัปเดตอาการหน่อยสักนิดนึงค่ะช่วงนี้เป็นไงบ้าง
อัปเดตอาการ ป่วย ดีขึ้นไหม
จากการจัดยาด้วยแพทย์ตัวเองนะคะ ทุกอย่างดีขึ้นไม่มีความตื้อของสมอง เพราะว่า ลดขนาดของคุณหมอลงมาครึ่งนึงค่ะ แล้วก็บางเม็ดผ่าเป็น4ก็อยากเม็ดเขาเรียกครึ่งของครึ่ง ก็ปรับยา4ส่วนตามที่คุณหมอสั่งมาแล้วปรับอีกให้สมองเราในเรื่องการทำงานมันดีขึ้นหนูยอมรับทุกตอนนี้ที่หนูทำมา2อาทิตย์หนูดีขึ้นมากเลยค่ะในเรื่องราวของลำดับการคิดของสมองความไวของคำพูดแล้วก็
ส่วน
นอนหลับ เริ่มดีขึ้นตรงที่ว่าเมื่อก่อนมันจะใช้เวลาหลับเนี่ย น่าจะประมาณ1ชั่วโมงในการนอนดูเพดานไปก่อนแต่ตอนนี้พอปรับยาคุณหมอแล้วหนูนอนหลับตรงเวลาก็คือประมาณ10นาทีก็เคลิ้มหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ไม่ต้องตั้งสติคือลุกคือไปได้เลยถือว่าลำดับการพักผ่อนสมองแล้วก็คำพูดเนี่ยดีกว่าเดิมตอนที่ก่อนจะไปหาคุณหมอค่ะ
การปรับยานี่คือเราปรับเองหรือคุณหมอปรับให้ครับพี่ตุ๊กกี้
หนูขออนุญาตคุณหมอจริงหนูปรับเองค่ะจริงๆหนูขอย้ำเลยว่าคุณหมอจัดยาให้ผู้ป่วยดีมากๆเลยค่ะแต่ว่าคุณหมอจัดยาในลักษณะที่ว่า ตรงกลางสำหรับผู้ป่วยทุกๆท่านแต่บังเอิญว่าผู้ป่วยของคุณหมอมีการทำงานที่แตกต่างกันออกไปผู้ป่วยคนนี้ทำงานเช้ากับดึกวิธีการรับประทานยาที่คุณหมอจัดมาก็เลยต้องดูตัวเองด้วยถ้าเกิดว่าทำตามคุณหมอแล้วไม่มีเอฟเฟกต์กลับมาเราจะรู้ตัวเองหนูก็เลยต้องขออนุญาตคุณหมอแต่ว่าสิ่งที่คุณหมอแนะนำหนูปฏิบัติตามทุกวันนี้ก็คือเกือบ 100% แล้วค่ะถามว่าขออนุญาตใช้ระยะเวลาเรื่องราวของการปรับตัวเองด้วยปรับยาด้วยปรับพฤติกรรมด้วยค่ะ
แล้วพฤติกรรมกับเพื่อนๆรอบข้างเป็นยังไงบ้าง
พฤติกรรมกับเพื่อนๆรอบข้างเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นคือ ไม่ค่อยโทรหาใครแล้วค่ะไม่ค่อยระบายความทุกข์แล้วแล้วก็ไม่ค่อยน้อยใจแล้วค่ะถือว่าโอเคมากเมื่อก่อนหนูใครพูดไม่เข้าหูหนูก็รู้สึกหนูไม่โอเคแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามีการไตร่ตรองตุ๊กกี้คนเดิมกลับมาแล้วค่ะตุ๊กกี้คนที่เกิดขึ้นเมื่อ2ปีที่ผ่านมาก็เขากำลังจะไปเที่ยวเมืองนอกแล้วตอนนี้จะกลับมาอยู่อุดรแล้วค่ะ
อย่างนี้พอ
ค่ะ
อย่างนี้พอต่อไปพอเราดีขึ้นเราก็ไม่ต้องทานมาแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ยาที่คุณหมอให้มาไม่ใช่ยาที่รักษาตลอดไปค่ะยาที่คุณหมอให้หนูมาเป็นการรักษาดูแลณตอนนี้ค่ะเพราะว่าหนูยังไม่ได้ขั้นรุนแรงหนูเป็นเรื่องราวจริงๆหลายท่านที่หนูพอรู้ว่าหนูเป็นแบบนี้นะ inbox มาเยอะมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นโรคนี้เป็นโรคเหมือนจะเป็นโรคที่หลายๆคนต้องเจอแต่แค่ยังไม่ได้ไปปรึกษาหมอทีนี้พอไปปรึกษาหมอจะรู้ว่ามันไม่ได้น่ากลัวมันไม่ได้รุนแรงมันอยู่ที่ภาวะอารมณ์เราทีนี้คุณหมอเป็นสิ่งที่ดีมากเราไปลองไปพูดคุยดูก็ ตอนนี้ก็จะดีขึ้นเนี่ยหนูเพิ่งลง IG นะ ลูกค้ามาแล้วค่ะ
คุณหมอให้ระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับพี่
คุณหมอให้ระวังอะไรเป็นพิเศษ คุณหมอจะเน้นเรื่องเดียวเลยค่ะ ก็คือเรื่องพักผ่อนให้เพียงพอ
อืม
หนูเชื่อเสมอว่าการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอผลมันจะกระทบหนึ่งแหละร่างกายสองคือสมอง สมองไม่ใช่ว่าใช้คำว่าแบบประสาทหรือใช้คำว่าเพี้ยนไม่ใช่นะคะ สมองคือเขาจะเหนื่อยล้าทำให้เราคิด อะไรไม่ทันท่วงที คิดไวไม่ได้ ทุกอย่างจะช้าหมดเลยค่ะ
อย่างคุณหมอได้บอกไหมครับพี่กี้ว่าจะหายขาดเมื่อไหร่อะไรยังไง
คุณหมอบอกหนูเคยถามคุณหมอคะหนูจะหายขาดดีไหมคุณหมอว่าถ้าลองปรับยาตามหมอสั่งแล้วลองปรับพฤติกรรมด้วยคำว่าพฤติกรรมคือหนูจะต้องทำอะไรที่มันรู้สึกว่า มันคืออารมณ์อะค่ะคืออย่าไปคาดหวังกับใครๆคนนี้จะต้องเป็นเหมือนเราจริงๆแล้วของแบบนี้ไม่ได้เกี่ยวกับยาเลยค่ะเกี่ยวกับนิสัยล้วนๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องแบ่งทุกอย่างเราต้องซ้อมอกหักค่ะเราต้องซ้อมผิดหวังเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าซ้อมได้แล้วมันจะรู้ว่าอะไรควรชั่งน้ำหนักเบาหนักอยู่ที่ตัวเราค่ะซึ่งที่หนูเป็นเนี่ย
อืม
ภาวะอารมณ์ไปทำให้การกระทำรวมถึงทำให้ความคิดของเราเปลี่ยนไปสุดท้ายแล้วย้อนกลับมาคือหนูต้องปรับนิสัยตัวเอง
ครับแต่พี่กี้เขาเห็นล่าสุดลง IG story เป็นคำคมอะไรกับคนก็มองว่ายังไง
หนูก๊อปปี้มาจากคุณบูบูค่ะ <laughs> จริงๆหนูขออนุญาตเลยนะหนูเวลาหนูจะลงคำคมหรือว่าอะไรไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตหนูนะแต่รู้สึกว่าอะไรก็ตามที่คนอ่านแล้วหนูเชื่อว่าที่หนูโพสต์เลยไปคนตามหนู4
เออ
ล้าน 4เนี่ยจะต้องมีคนที่ชอบข้อความนี้แน่ๆเลย
อืม
ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรกับตัวหนูแต่ตอนนี้หนูต่อสู้เรื่องเดียวนะก็คือเรื่องโรคนี่แหละ
เออ
แต่เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูโพสต์หนูอยากให้คำคมที่หนูรู้สึกว่ามันเป็นคำคมที่ดีเป็นเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นแง่คิดหรือเป็นแนวคิดให้กับทุกคนที่เข้ามาอ่าน
ครับ อืม
แค่นั้นเลยหนูไม่ได้แล้วหนูก็ยืนยันนะว่าหนูก๊อปเข้ามา
แต่มันมีคนพอเราบอกอย่างนั้นมีคนเข้ามาถามเราไหมพี่กี้เป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบอืม
inbox มาถามไหม
ด้วยเป็นคนที่โพสต์แบบนี้ตั้งแต่เล่นโซเชียล
อืม
และหนูก็โพสต์ทุกช่องทางนะเพราะว่าหนูลิงก์หมดเลยลง IG มันจะไปแฟนเพจ Facebook TikTok ทันทีเลยเพราะฉะนั้นแล้วคนที่ติดตามหนูจริงๆที่เป็นแฟนคลับตุ๊กกี้จริงๆจะรู้ว่าหนูแค่ชอบแล้วก็โพสต์แค่นั้นเองค่ะ
อืมโอเคไหมเรียบร้อยครับ
ชัดเจนขอบคุณนะคะค่ะ
พี่กี้อินเสิร์ตก่อนนะ